สวัสดีค่ะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศ ทัศนศึกษาของเด็กๆ วันที่10 พฤศจิกา 2566 อันนี้รถมาแล้ว2 คัน นี่รถจอดรอ อันนี้ ซับนินจาตัวสระแก้ว อันนี้บรรยากาศ เด็กๆ ถ่ายวิดีโอ ขออนุญาตได้ไหม ไม่ได้ ขออนุญาตนะ รักเธอนะ Love you อันนี้มาส่งพี่เขา น้องมาส่งพี่ อันนี้บรรยากาศเด็กๆ น้องตังยกมือหน่อย ตังครับ ถ่ายวิดีโอนะ ไปติดตามช่อง YouTube กรรักแสงสุข ไปติดตามด้วยนะ รถกี่คันน่ะ เด็กๆฟัง ฟังคุณครู บิ๊กครับฟังคุณครู ฟัง อย่าคุยกันฟังครูสั่ง ฟังคุณครูนะ ยิ่งโตยิ่งต้องฟังเยอะๆ ลุกมาช่วยขนของแล้ว อันนี้เขาเขียนกันที่สองไม่ใช่บอก คุณนิ่มคะ คุณนิ่มอันนี้เขาเขียนว่าคันที่สองเด้ ข้างหน้ารถอ่ะ คุณนิ่มดูเขาเขียนว่าคันที่สองเด้
นี่คันที่สองเนี่ย แล้วคันหน้าคันนู้นคันนี้
อันนี้สอง เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปป.6 คุณนิ่มคะ คุณนิ่มคะ คันที่สามยังไม่มา คันที่สามยังไม่มา อ๋อเหรอ อ๋อ ก็มีกี่คันเด็กจะหลงขึ้นรถเด้ เอาไว้ไหนถามคุณครูเด็กๆกำลังถือกัน ขึ้นข้างหน้าขึ้นข้างหน้า ขึ้นข้างหน้า น้องบิ๊กดูช่วยคุณครูยก ยกตูดบิ๊ก ระวังหล่นนะ ครูไม่เอาตั้งสูง ถือดีๆหนูระวังร่วง อาหารคุณครู ข้างบนเหรอ มันจะร่วงหล่นไหมอ่ะ บิ๊กไม่ดูช่วยเขายกอะไรมั่ง ช่วยกัน ดูด้วยนะจำว่าขึ้นรถคันที่เท่าไหร่นะ ฟังคุณครูแจ้งอันนี้คันที่2นะเนี่ย เขาเขียนเลข2ข้างหน้า บรรยากาศ บิ๊กต้องฟังครู คันนู้นน่ะเขียน3คันนี้เขียน2ป้ายของเขา เขาสลับป้ายเอา จำรถนะ เด็กๆขึ้นลงรถจำรถนะ ตื่นเต้นไหม ใครมีโทรศัพท์จริงๆต้องใส่กระเป๋าเดี๋ยวขึ้นรถลงรถล่วงหล่น จริงๆขึ้นรถซะก่อนแล้วถึงจับ ใส่กระเป๋าให้เรียบร้อยรูดซิปน้องพิมพ์ ไป บิ๊กครับ บิ๊กบาย โอเคบรรยากาศการขึ้นรถของเด็กๆอันนี้ป.6 คันที่3ตี 5นิดหน่อยมั้งตอนนี้ เด็กๆดูแลกันดูแลตัวเองนะ ถือโทรศัพท์อีกไรพิมพ์นี่ใส่กระเป๋าเนี่ยไอ้ถือเนี่ย เผลอไผหลุดมือแตกอ่ะ โอเคเด็กๆ ดูแลกันเด้อ มันชอบจริงๆกระเป๋ามีไม่ใส่ บายบาย โอเค ใครต่อใครมั่งไม่รู้ บรรยากาศ ตอนมาหงอย นี่อันนี้ตอนไปเดี๋ยวตอนมาหงอย ขาลากไม่มีแรง ไป ไปไหมม.1 ม.1ให้ไปไหมผู้รู้ชลบุรี น้องบิ๊กไป วางแผนเหรอเซเว่นอยู่ม.3หมดแล้วขึ้นรถหมดแล้ว อ้าวเส้นนู้นก็หมดแล้วบอก
เส้นนู้น
โอ้ป.3นี่ป.4 3 4 5เขาเฉลี่ยกัน
อันนี้หกอย่างเดียวไม่ใช่
อันนี้6มันเยอะมั้ง หลานฉันอยู่ตรงไหน บิ๊กอยู่ตรงไหนบิ๊ก บิ๊ก บิ๊กบิ๊ก นี่ไอ้บิ๊กอยู่นี่เห็นรูปเจ้าไม้ไหนมันอยู่ไหน หน้าต่างเหรอ น่าจะ